นะคะว่าเพื่อนเราเนี่ยจะลงมาจากบันได จะลงได้ไหมนะคะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหมือน เหมือนค่อยๆไต่ขึ้นสวรรค์มาแล้วออกมาปุ๊บ เชี่ยเหมือนตกสวรรค์เลยเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮาน่าฮาน่า
สวัสดีค่ะ มืดจัง
ไม่ฮาน่ามันไม่
เสียงดังมาก วันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้จะไปวัดนะคะ
วันนี้เป้าหมายของเราก็คือเอากี่วัดดี
สามแล้วกัน
สามเหรอข้างหลังข้างหลัง
นานๆทีมาวัดทีแหละเป็นคนใจบุญ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจอศึกหนักกันเกือบทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้อง
ใช่ค่ะเราต้องเผชิญหน้ากับอะไรก็ไม่รู้
เราเลือกทำบุญมากกว่าอ่านหนังสือ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่วัดอะไรสักอย่างที่เรากำลังจะไปกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เหมือนทัวร์จีนเลยพวกนี้
เหมือนทัวร์จีนเลยมึงอะ ขอดูชุดนะคะ หมุนตัวหนึ่งรอบ เฮ้ย
ขอขอตัวไอ้รักอยู่กูไอ้รัก
มันด่ามึงเตี้ย มันด่ามึงเตี้ย
เป็นตัวเล็กไงตัวเล็กของกลุ่ม
เราก็ไปนอนอ่ะ กูสูงขึ้นตั้งสี่
สูงขึ้นสี่เซนแล้ว
สี่เซนสี่เซนเทียบกับพี่ขิงยัง
ก่อนทำงานสิ อยู่ไหนแล้ว
รูปหล่อมาก
ถึงแล้วนะคะที่วัดเออ
<laughs> หนูดูเหนื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอะไรเยอะแยะคะ เดินเข้าไป
สวัสดีมาวันสิบรอบ
ถ้าคิด
ไม่แต่สวัสดี
ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เดินเข้าไป
ความงงงง
ได้เพราะว่าถ้าถ่ายแบบไม่แพรวาตัวเล็กเว้ยมันต้องถ่ายระดับ
มันด่ามึงไงพี่ก็
ก็บอกว่าตัวเล็ก
กูจะเข้าไปอยู่แล้ว
เออ นี่สวยแล้ว
เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ย จะลงมาจากบันได จะลงได้ไหมนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ค่อยๆลง
จะถึงแล้ว ทีมให้กำลังใจ <laughs> เพื่อนจะลง
อีกคันเดียว
เย้ มุมไหนอ่ะ ได้ได้
อ๋อเออนี่ก็สวยนะ
ได้ได้เดี๋ยว
ลองไปดู มองบนเลยค่ะ
แต่นั่นคือแมว มีแมวหนึ่งตัว
ชี้เลยชี้เลย
อยากให้ <laughs> แมวอ่ะ
มึงทำตัวแบบว่าเหมือนตอนมึงถ่ายจำได้ไหมที่เราถ่ายที่คอนโดอะแบบ
กระโดดลงมาหาพี่แพนด้า นั่นคือแมว อันนี้คือพี่แพนด้า
รูปมึงลงไอจีกูก็มีแบบนี้ให้อีสัตว์
โดนด่าแล้วนะคะ พี่แพนด้าโดนดุแล้ว พี่แพนด้ากำลังจะหันหลัง แพนด้าจะหันหลังแล้วก็ถ่ายข้างหลัง นี่พิธีกรทำงาน เรามากี่วัดแล้ว
เรามาทั้งหมด
หนึ่ง หนึ่งวัดถ้วน แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
จะสี่โมงเย็นแล้ว
สี่โมงเย็นแล้ว เราก็เลยคิดว่าโปรแกรมสามวัดเราน่าจะเหลือสักสองวัดก็น่าจะ
และหนึ่งคาเฟ่
หนึ่งคาเฟ่ เพราะว่าทุกคนร้อนกันมาก
ไม่ได้นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะต้องเดินทางไปคาเฟ่กันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วก็สวัสดี บ๊ายบาย ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงร้าน
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรวะฮาเตีย
ชื่ออะไร ฮาเตียน
ภาษาอะไรวะ
ฮาเตียนคาเฟ่นะคะ พิกัดตรงนี้ก็อยู่ตรงข้ามวัดโพเลยปะ
วันโพใช่
ใช่ค่ะ
เป็นร้านที่เอ่อมีคนรีวิวกันมาเยอะมากเพราะว่ามันสวย
ซึ่ง
ซึ่งเข้ามาก็คือสวยสวยจริงแบบว่าขึ้นมาชั้นสองชั้นสามสวยมาก แต่ว่า location ที่เราได้ก็คือเป็น
เกิดอะไรขึ้น
outdoor
ซึ่งบรรยากาศคล้ายกับอะไรดี
เหมือนเหมือนค่อยๆไต่ขึ้นสวรรค์มาแล้วออกมาปุ๊บ เชี่ยมันตกสวรรค์นี่เนาะ
<laughs> ให้ดูนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้แย่มาก แต่มันก็แค่เหมือนสวนหลังบ้านที่ ไม่ได้จัด <laughs> แต่อากาศไม่ร้อนนะ แต่ว่าใบไม้เป็นสี มีความวินเทจนิดนึง ใบไม้สีแห้งๆ กับพัดลมหนึ่งตัว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมารอรีวิวอาหาร โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ถือว่าดวงเรายังไม่ตก เพราะว่าอะไรคะ
ค่ะในที่สุดเราก็ได้ชั้นสองมาเลย
ค่ะ หลังจากที่เราไปว่าสวนหลังบ้านเขานะคะ
สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะสวย นี่ดูของกินของเรา ไม่มีใครเป็นพิธีกรกันแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ
ทุกคนล้วนถ่ายรูป
ถ่ายรูปของกินกันไปหมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเรารีบกินกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้
ใช่
ในที่สุดเราก็มาถึง
วัดที่สองหลังจากผ่านไปสี่ชั่วโมง
ซึ่งเป็นวัดสุดท้าย <laughs> สี่ชั่วโมงกับวัดที่สอง อย่างน้อยเราก็ได้มากกว่าหนึ่งวัดนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปวัด
วัด
วัดอะไร
โอโอโอ
วัด วัดโพนั่นเอง
อุ้ยแสงสวยมากเลยแดดเข้า ตื่นเต้นอะไรกับแสงอะแพนแผ่น
ถึงแสงจะสวยแต่เราสวยกว่านะ เฮ้ย เฮ้ย
วัดปิดหรือยังก่อน
เออ ไม่รู้เหมือนกันอะ
เขาจะปิดใส่หน้าเราไม่ได้นะ
ถ้าเกิดว่าปิดแล้วเราก็จะ
เราก็จะเดินรอบวัดไป
กลับเลย กลับ โอเคค่ะ เข้าไปดูในวัดกัน อุ้ยแต่แสงสวยจริงตรงนี้
ใช่ไหมสรุปเราไป
มีความเปร
มาถึงวัดโพกันตอน ห้าโมงสิบนาที แล้ววัดปิดกี่โมงนะคะ
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
เรามีเวลา ยี่สิบ นาที ไปค่ะ ยี่สิบ นาที
ทุ่มเทมากๆ
มึงสวัสดีทุกที่ไม่ได้ ถ่ายให้แพนด้าก่อน อะ ให้เขาถ่ายไป มาพิธีกรมาปิดคลิปให้หน่อย
ชิบหายละ
ค่ะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วบุญเนี่ยได้ไหม
จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปเที่ยวอะไรวะไหว้ไหว้พระสองวัด
กี่ สองวัด วันนี้ได้ไหว้หรือยัง
ไม่ไม่ได้ไหว้
ยกมือไหว้ทีหนึ่ง โอเค ไหว้พระครบสองวัดแล้วนะคะ
ค่ะ
จริงๆเราก็นานนานนานทีถึงจะมาเจอกันครบ แล้วเราก็ดูเป็นแบบพวก super spreader ด้วย มากัน
เราติด
<laughs> มากันคนละโรงพยาบาล สองโรงพยาบาล นี่เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ มาเจอกันใหม่ในทริปหน้าที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นในปีไหน บ๊ายบายเร็ว
บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปิดกล้องให้หน่อย ปิดแบบ ปิดแบบ ปิดแบบอย่างเงี้ย